สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอกติกาและวิธีการเล่นสื่อนวัตกรรมที่ชื่อว่าเชฟน้อยร้อยกลอนกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่ากติกาและสิ่งต่างๆในเกมเนี่ยเป็นยังไง ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์การเล่นก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์การเล่นของเกมเกมนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งก็คือซองอาหารทั้ง3คอร์สประกอบไปด้วยซองสีเขียวเป็นอาหารคอร์สที่1หรือที่เรียกว่าขนมอบชิ้นเล็ก ซองสีส้มเป็นอาหารคอร์สที่2หรืออาหารประเภทเค้ก ซองสีฟ้าเป็นอาหารคอร์สที่3หรืออาหารที่ชื่อว่ากลุ่มขนมปังนั่นเอง อย่างที่2นะคะก็คือเป็นใบนับคะแนนที่เป็นตารางทั้งหมด50ช่อง อย่างที่3ก็คือเป็นตัวมีเปิลที่เป็นลักษณะคล้ายๆคนสำหรับนับคะแนน ในที่นี้เนี่ยจะเป็น สีม่วงและสีเขียวจะไม่เป็นรูปคน โดยมีลักษณะต่างกันออกไปนะคะ อย่างที่4ก็คือตัวโทเค็นสี่เหลี่ยมคางหมูสำหรับให้คะแนนเพื่อน มีอยู่ทั้งหมด5สี สีละ3หมายเลข สีแรกก็คือสีแดง น้ำเงิน ม่วง เขียว และเหลืองนะคะ อย่างที่5กระดาษ5สีสำหรับแต่งคำประพันธ์ และอย่างที่6อะค่ะสำหรับจะเป็นตัวอย่างสำหรับใบฉันทลักษณ์ซึ่งเป็นตัวอย่างของคำประพันธ์ต่างๆนั่นเองนะคะ กิจกรรมของเกมเกมนี้เนี่ยนั่นก็คือ นักเรียนทุกคนเนี่ยจะได้รับบทเป็นเชฟที่เพิ่งเปิดร้านอาหารหรือร้านขนมของตัวเองเนี่ยใหม่ และทีเนี้ยต้องจัดอาหารทั้งหมด3คอร์สให้กับนักชิมต่างๆ โดยวิธีการ present อาหารเนี่ยจะเป็นวิธีการที่แบบธรรมดาไม่ได้ ในเมื่อเราเรียนวิชาการเขียนการประพันธ์มาแล้วเนี่ย เราต้องแต่งให้กลอนธรรมดาโลกไม่จำ นั่นก็คือเราต้องบรรยายอาหารในร้านของตัวเองเนี่ยเป็นคำประพันธ์ตามอาหารที่ตัวเองเนี่ยสุ่มเลือกได้ทั้งหมด3คอร์สให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์และตามเวลาที่กำหนด วิธีการเล่น เชฟน้อยร้อยกลอนมีดังนี้นะคะ กติกาข้อแรกก็คือให้เลือกสีประจำตัวของผู้เล่นหรือเชฟแต่ละคนก่อน จากนั้นจึงหยิบกระดาษสีสำหรับแต่งคำประพันธ์ ตัวมีเปิลซึ่งเป็นลักษณะเหมือนสิ่งที่ชื่อว่าคน สิ่งนี้เขาจะเรียกว่าตัวมีเปิลนะคะ นี่คือตัวมีเปิล ที่ทุกคนเห็น อย่างที่3ก็คือให้หยิบโทเค็นคะแนนให้คะแนนตามสีที่ตัวเองเลือกนะคะ จากนั้นก็แยกสีไปเลยว่าสีของตัวเองเนี่ยมีอะไรมั่ง จากนั้นเนี่ยให้หยิบซองสีเขียวซึ่งเป็นอาหารคอร์สแรกเนี่ยออกมา พอหยิบอาหารคอร์สแรกออกมาเนี่ยให้สุ่มแจกให้แก่ผู้เล่นแต่ละคน หลังจากที่ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยได้รับการสุ่มแจกซองสีเขียวหรืออาหารคอร์สที่1จาก กองกลางแล้วเนี่ย ให้ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยเปิดซองคอร์สอาหารพบขึ้นมา จะพบว่ามีการ์ดอาหารทั้งหมด2ใบ ใบที่1เป็นการ์ดอาหารที่ประพันธ์ด้วยกาพย์ยานี11และใบที่2เนี่ยเป็นคำประพันธ์ที่ ประพันธ์ด้วยกลอนสุภาพนั่นเองนะคะ ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ย มีเวลาในการประพันธ์คำประพันธ์เนี่ยทั้งหมด3นาทีในการแต่งคำประพันธ์ให้เหมาะสมกับการ์ดอาหารที่ตัวเองได้รับลงบนกระดาษสีของตนเอง เช่น ในกาพย์ยานี11เนี่ยผู้เล่นแต่ละคนอาจจะแต่งว่า คุกกี้ฉ่ำน้ำตาลช่ำหอมหวานช็อกชิปปน เยิ้มน้ำทุกแห่งหนทุกคนชอบรับประทาน หรือ ในกรณีที่เป็นกลอนสุภาพคนอาจจะแต่งว่าลูกค้าจัดจำนวนมากในทุกวันเป็นต้น พอทุกคนเนี่ยแต่งเสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยนำคำประพันธ์ของตนเองเนี่ยมาวางไว้ที่ตรงหน้า ของตัวเองนะคะ เพื่อ ที่เพื่อนแต่ละกลุ่มเนี่ยจะได้ให้คะแนน วิธีการให้คะแนนก็คือให้เพื่อนแต่ละกลุ่มเนี่ยนำโทเค็น คะแนนของตนเองเนี่ยของสีตัวเองเนี่ยมาวางไว้ที่หน้าคำประพันธ์ของอีกทีม ตามลำดับความตรงของเนื้อหา ถ้าตรงมากได้3คะแนน ถ้าตรงรองลงมาได้2คะแนน หรือถ้าตรงน้อยเนี่ยก็ให้1คะแนนตามลำดับนะคะ เช่นในกลุ่มของสีเหลืองเนี่ยสีม่วงเนี่ยให้คะแนนกลุ่มสีเหลืองมาทั้งหมด3คะแนนนั่นเอง โดยที่กลุ่มของตัวเองเนี่ยไม่มีสิทธิ์ให้คะแนนตัวเองต้องให้คะแนนเพื่อนเท่านั้น จากนั้นสุดท้ายเนี่ยให้แต่ละคู่เนี่ยประเมินตนเอง โดยประเมินว่าฉันทลักษณ์เนี่ยถูกต้องไหม โดยดูจากใบฉันทลักษณ์ ถ้าถูกต้องเนี่ยจะได้ทั้งหมด1คะแนน ถ้าผิดจะได้0คะแนน เช่นในกรณีที่เป็นกาบยานี11เนี่ยค่ะ คนทุกคนชอบรับประทานเนี่ยมันไม่ถูกต้องตามฉันทลักษณ์เพราะว่ามันมีทั้งหมด7คำ คำสุดท้ายของกาบยานีจะต้องมีทั้งหมด6คำ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้ไปทั้งหมด0คะแนน ส่วนในกรณีกรสุภาพ จะเป็นฉันทลักษณ์ที่ถูกต้อง เพราะว่า มีจำนวน8ถึง9คำ มีสัมผัสที่ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ เพราะฉะนั้นจึงได้1คะแนนไป สุดท้ายให้สกอร์คะแนนและเลื่อนตัวมีเปิลไปวางไว้ที่บอร์ดที่เป็นคะแนนของตนเอง เช่นในกรณีของสีเหลืองเนี่ยได้รับคะแนนจากสีม่วงเนี่ยมาทั้งหมด 3 คะแนน รวมคะแนนของตนเองจากที่ฉันทลักษณ์ถูกต้องเนี่ยก็คือเป็นอีก 1 คะแนนจะได้คะแนนทั้งหมด 4 คะแนนนั่นเอง โดยที่วิธีการนับคะแนนฉันทลักษณ์เนี่ยก็คือจะเป็นถ้าฉันทลักษณ์กาพย์ถูกต้องให้ ก็ให้ 1 ถ้ากลอนถูกต้องก็ให้ 1 นะคะ ก็คือ ไม่ใช่ทั้งสองต้องถูกทั้งหมดได้ 1 ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งถูกก็ได้ 1 คะแนนนั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะพอจบรอบที่ 1 แล้วให้ขึ้นอาหารรอบที่ 2 หรือคอร์สที่ 2 ในรอบต่อๆไป โดยอาหารคอร์สที่2เนี่ยจะแต่งคำประพันธ์ทั้งหมด 2 วรรคนะคะ โดยที่เพื่อนเนี่ยให้คะแนนเหมือนเดิม จากนั้นตัวเองเนี่ยให้คะแนนฉันทลักษณ์ถ้าถูกต้องได้ 2 คะแนน ให้เวลาทั้งหมด 5 นาที พอจบรอบ2เนี่ยก็คือขึ้นฉันทลักษณ์ในคอร์สที่ 3 ก็คือแต่งคำประพันธ์ 3 วรรค เพื่อนให้คะแนน จากนั้นตนเองถึงให้คะแนนของตนเอง ถ้าฉันทลักษณ์ถูกต้องได้ 3 คะแนน ให้เวลาทั้งหมด 10 นาที พอจบรอบพิจารณาคะแนนรวมใครได้คะแนนสูงสุดคนนั้นชนะ มีคำถามใดสามารถสอบถามได้นะคะ